ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี ปราจีนบุรี จังหวัดในภาคตะวันออกของประเทศไทย ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย และก็ยังเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุดในภาคตะวันออกค่ะ ในเขตที่ราบสูงทางตอนบนของจังหวัดปราจีนบุรีนั้นติดเทือกเขาดงพญาเย็น บริเวณรอยต่อของจังหวัดนครนายก และจังหวัดนครราชสีมา ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบสูง พื้นที่ส่วนมากนะคะ เป็นป่าทึบและเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำบางปะกงค่ะ จังหวัดปราจีนบุรี ครอบคลุมพื้นที่ 4,762 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองเป็น 7 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอบ้านสร้าง อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมโหสถ อำเภอกบินบุรี และอำเภอนาดีค่ะ รายได้บุคคลต่อคนต่อปี GPP อยู่ในลำดับ 4 ของประเทศ โดยมีรายได้เฉลี่ย 490,499 บาทต่อคนต่อปีค่ะ ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรีในปีพุทธศักราช 2566 ถึงปีพุทธศักราช 2570 มีเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัด คือ ปราจีนบุรี เมืองน่าอยู่ สู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่า และการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพัฒนา 5 ด้านที่สำคัญ ได้แก่ด้านที่ 1 สังคมที่มีคุณภาพ เป็นเมืองแห่งความสุข ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ด้านที่ 2 พัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมปราจีนบุรี ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นกำลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคตะวันออกอย่างยั่งยืนค่ะ ด้านที่ 3 เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตภาคการเกษตรและสมุนไพร สู่มาตรฐานความปลอดภัยและเชื่อมโยงตลาด ด้านที่ 4 บูรณาการและยกระดับการจัดการการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ เชิงสุขภาพ เชิงสร้างสรรค์ วัฒนธรรม และเชิงนิเวศ ด้านที่ 5 ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมีความสมบูรณ์และยั่งยืน โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน แม่น้ำปราจีนบุรี เส้นเลือดสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในจังหวัดปราจีนบุรี ให้ได้ใช้อุปโภคบริโภค เป็นแหล่งน้ำประปาของชุมชน และแหล่งน้ำหลักที่สำคัญสำหรับการเกษตรและอุตสาหกรรมค่ะ ที่นับว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญยิ่งต่อการดำรงชีวิตค่ะ ในอดีตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีประสบปัญหาวิกฤตความแห้งแล้ง อุทกภัย แหล่งน้ำตื้นเขิน และน้ำเค็มรุกล้ำเข้ามาตามลำน้ำ จึงเกิดเป็นพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงตระหนักด้วยสายพระเนตรถึงปัญหาความทุกข์ยากของพสกนิกร จึงได้พระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณห้วยสมงด้วยพระองค์เอง แก่อธิบดีกรมชลประทานในขณะนั้น โดยกรมชลประทานเริ่มงานก่อสร้างโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีในเวลาต่อมานะคะ และได้พระราชทานนามอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริว่าอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา ด้วยพระราชปณิธานในอันที่จะสืบสานรักษาต่อยอด พระราชดำริแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา ในวันมหามงคลยิ่ง 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ท่ามกลางประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น ยังความปลาบปลื้มใจแก่พสกนิกรอย่างหาที่สุดมิได้ ทำให้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั้นหมดไปค่ะ การยกระดับในการท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรี แหล่งท่องเที่ยวไม่ไกลกรุงเทพ มีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ที่สำคัญการประดิษฐานของพระคเนศศิลา โบราณวัตถุสำคัญจากเมืองศรีมโหสถ อยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรีค่ะ โบราณสถานสระมรกตกลุ่มโบราณสถานทางพุทธศาสนาขนาดใหญ่ ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างศิลาแลง ในระหว่างการขุดแต่งได้ค้นพบรอยพระพุทธบาทคู่สลักอยู่บนศิลาแลง ที่ฝ่าพระบาทสลักรูปธรรมจักรนูนทั้งสองข้าง ซึ่งรอยพระพุทธบาทคู่นี้นะคะ คาดว่าสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยทวารวดีถึงสมัยลพบุรี นับเป็นรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยด้วยล่ะค่ะ วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ แหล่งอารยธรรมโบราณ เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ และก็เป็นสถานที่ตั้งของต้นโพที่ใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุดเป็นต้นแรกที่เข้ามาปลูกในประเทศไทยค่ะ เป็นหน่อจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้จากพุทธคยาที่ประเทศอินเดียที่มีอายุกว่า 2,000 ปีค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญ พุทธอุทยานโลก กราบสักการะพระพุทธวารวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวปราจีน ถือได้ว่าเป็นพระนาคปรกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ในบริเวณวนพุทธอุทยานน้ำตกเขาอิโต้ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี โดยเป็นพระพุทธรูปที่ถอดแบบจากองค์พระพุทธรูปสมัยทวารวดีนั่นเองค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวธรรมชาติที่แก่งหินเพิง อยู่ในเขตความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ระยะทางล่องแก่ง 2.5 กิโลเมตร ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทายในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีค่ะ ไม่ไกลกันนะคะ อุทยานแห่งชาติอีกหนึ่งแห่ง คือที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติทับลาน ที่นับได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศ และเป็นที่ตั้งของผาเก็บตะวัน และจุดชมอาทิตย์ขึ้นและตกดินที่ขึ้นชื่อ รวมถึงเป็นแหล่งป่าลานขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายของประเทศไทยค่ะ อีกทั้งการส่งเสริมอาชีพของชาวปราจีนที่เมืองไม้ดอกไม้ประดับบ้านดงบัง หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี สองฟากฝั่งถนนที่ถูกประดับประดาไปด้วยพันไม้นานาชนิด หลากหลายสายพันธุ์ และก็ยังสามารถขับรถชม และก็เลือกซื้อเป็นของฝากก่อนเดินทางกลับกรุงเทพได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำในพันธกิจยุทธศาสตร์ที่จะนำพาให้ปราจีนบุรีเป็นเมืองน่าอยู่ สู่เศรษฐกิจ สร้างคุณค่าและการพัฒนาที่ยั่งยืน แห่งภูมิภาคภาคตะวันออกค่ะ